แต่หลังจากญี่ปุ่นเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนยุค โยชิสึเนะกลับถูกพี่ชายแท้ๆของตัวเอง มินาโมโตะโยริโทโมะกล่าวหาว่าทรยศแล้วสั่งตามล่า
โยริโทโมะก็คือโชกุนคนแรกแห่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วโยชิสึเนะกับเบ็งเค ก็ต้องหลบหนีไปซ่อนตัวในปราสาทที่โคโรโมกาวา และที่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของตำนานพระยืนตาย วันที่ทัพหลวงล้อมปราสาทไว้ โยชิสึเนะเลือกจะฆ่าตัวตายอย่างมีเกียรติตามธรรมเนียมซามูไร ส่วนเบ็งเคเลือกถือหอกแล้วยืนปกป้องหน้าประตูเพียงลำพัง
พระคนเดียวยืนขวางกองทัพ
ใช่ค่ะ เขาฟันศัตรูที่กล้าเข้ามาไม่หยุด ถูกยิงด้วยลูกธนูกว่า ยี่สิบ ดอก แต่ยังยืนอยู่ไม่ล้มลงเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วเขาตายตอนไหนอะครับ
เมื่อทหารเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเบ็งเคเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ร่างของเขายังยืนตายอยู่แบบไม่ล้ม